อืม เอาจริง ๆ รู้สึกว่า เอ่อ เหมือนเราจะเป็น เหมือนเราเป็นพลเมืองชั้นสองอะค่ะ เหมือนเราไม่ได้เป็นพลเมืองระดับเดียวกันกับคนทั่วไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่แน่ใจว่าเลนส์ในการมองของ ของความเป็นรัฐเนี่ย มองเราเป็นประชาชนเท่ากันกับพื้นที่กรุงเทพหรือเปล่า หรือว่าถ้าเป็น สาม จังหวัดอะ ก็ให้ตั้งเลนส์อีกแบบหนึ่งไว้ก่อนว่า อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยก็ได้ อย่างงี้หรือเปล่า คือมันไม่แฟร์ตรงที่ว่าคุณเป็นรัฐ คุณควรที่จะ treat อ่า คนที่อยู่ปาย ภายใต้คุณอย่างเท่าเทียมกันน่ะ คุณไม่ควรที่จะตั้งแง่ข้อสงสัยว่า เอ่อ เขาอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัย อย่างงี้หรือเปล่า เรา เราอยาก เราในฐานะที่เป็นประชาชน เราก็อยากได้รัฐที่ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการ เราไม่อยากได้รัฐที่สอดส่อง แล้วก็พยายามที่จะจับหาความผิดกับเราตลอด อย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันมีรัฐแล้วมันไม่อุ่นใจมากกว่า อย่างเงี้ยค่ะ
เราเป็นประเทศไทยขึ้นมาเนี่ยก็ด้วยการที่เรา อันที่หนึ่งก็คือรอดพ้นจากการถูกอาณานิคมตะวันตกปกครองใช่ไหมคะ เราก็เลยเริ่มมีการขีดกั้นเขตแดนประเทศอะค่ะ แล้วก็พื้นที่สามจังหวัดเนี่ย ส่วนหนึ่ง ก็ถูก ขีดเส้นเขตแดนไปเป็นของอังกฤษ ปัจจุบันเราเรียกว่าประเทศมาเลเซียใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศไทยที่ไม่ได้ถูกปกครองโดยอังกฤษ ก็มีเส้นกั้น แต่เส้นกั้นเนี้ยมันกั้นระหว่างชุมชนชาวมาลายูมุสลิม ซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อว่าเขาหรือมีประวัติศาสตร์พูดถึงเรื่องการปกครองตนเองเป็นรัฐอิสระ ดังนั้นเวลาที่รัฐไทยไปขีดเส้นเขตแดนเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเอาอำนาจที่เป็นพุทธไปบังคับใช้หรือไปกำกับดูแล ก็จะมีเรื่องของการ ตั้งเป็นมณฑล มีการส่งคนจากกรุงเทพไปดูแล ซึ่งเป็นชาวไทยพุทธ มีการ สร้างวัด สร้างโรงเรียน บังคับให้พูดภาษาไทย เรียนภาษาไทย แต่งตัว ก็ ก็ทุกๆพื้นที่ที่อยู่ชายขอบอะค่ะ ก็จะถูก เราเรียกในภาษา ทางด้านรัฐศาสตร์ หรือว่าทางด้านการเมืองว่าเรา assimilation ก็จะทำให้เขาเป็นไทย แต่ว่าฝั่งทางมาลายูมุสลิมเนี่ยเขาจะมีความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรม อัตลักษณ์ ภาษา การแต่งกาย แล้วก็ความยึดมั่นว่าเคยเป็นรัฐอิสระ แล้วก็มีความเข้มแข็งในกลุ่มประชากร ก็เลยมีการตั้งกองกำลังหรือกลุ่มบุคคลที่ต้องการที่จะแยกตัวเป็นอิสระ อยู่เนืองๆนะคะ ไม่ใช่ในช่วงเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา อาจจะย้อนไปถึงยุคที่เราพูดถึงเรื่องอิหมัมฮายีสุหลงนะคะ ซึ่งเขาก็อยู่ในขั้นตอนของการปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยด้วยค่ะ เขาเลยมีการเสนอข้อเรียกร้องว่าจะอยู่กันยังไงกับรัฐไทยในฐานะที่เขามีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมภาษาศาสนาแล้วก็ชาติพันธุ์ ก็ไม่ได้รับการยอมรับ อิหมัมท่านนั้นก็ถูกจับกุมควบคุมตัวถูกติด คุกอยู่ในเรือนจำอยู่นานทีเดียว สามถึงสี่ ปี ออกมาปุ๊บก็ถูกบังคับให้สูญหาย ก็กลายเป็นเรื่องเล่าที่ประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดก็ยัง รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ส่วนตัวเนาะในฐานะที่เราเป็นคนปัจจุบันเป็นเป็นคนรุ่นใหม่เนาะเรารู้สึกว่าเราจะพอเข้าใจอะว่าทำไมเขาถึงต้องการแบ่งแยกดินแดนเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างในสิ่งที่รัฐไทยสร้างให้กับคนพื้นที่สามจังหวัดอะมันไม่ใช่นิดเดียวเลยนะเช่นปัญหาเชิงโครงสร้างของของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเองปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจปัญหาเชิงโครงสร้างของของระบบการศึกษาเช่นเราก็มีโรงเรียนตาดีกาเนาะเราก็มีการเรียนการสอนเป็นภาษามลายูเราต้องเรียนกุรอานอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างปัจจุบันที่เราเจอคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีจะพยายามเข้าไปสอนภาษาไทยอย่างเงี้ยซึ่งการแทรกแซงตรงนี้มันก็เป็นการเป็นการไม่เข้าใจว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขามีอัตลักษณ์เฉพาะยังไงเราเรามองว่าไอ้การที่คนรุ่นก่อนๆนะคะต้องการที่จะแบ่งแยกดินแดนเนี่ยในความหมายของเขาก็คืออาจจะต้องการการปกครองที่มันเป็นของคนในพื้นที่เองหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆอะค่ะมันจะมาจากส่วนกลางเนาะก็มาจากคนพุทธเป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งในหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์คนในพื้นที่เช่นการเช่นระบบการศึกษาภาษาราชการที่ใช้ในพื้นที่อัตลักษณ์ก็วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยซึ่งถ้าเรามองมันอาจจะเล็กๆเนาะแต่ว่าเวลาเรารวมรวมกันกับหลายๆพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นปัญหาที่มันเป็นปัญหาทับถมเป็นปัญหาใหญ่เนาะแล้วก็ปัจจุบันอ่ะมันก็จะมีเรื่องปัญหาอื่นๆการละเมิดสิทธิ์อื่นๆเกิดขึ้นอ่ะที่มันไม่ใช่การละเมิดสิทธิ์ที่เกิดจากการบังคับใช้กฎหมายพิเศษอ่ะเช่นประเด็นปัญหาที่เกี่ยวกับทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนคนสามจังหวัดสามารถที่จะทำมาหากินอะไรก็ได้แต่ปัจจุบันก็คือทุกอย่างมันเอื้อให้กับนายทุนแล้วก็คนในพื้นที่กลับจะต้องออกไปหางานที่อื่นอย่างเงี้ยซึ่งเรามองว่าคนรุ่นก่อนๆก็น่าก็อยากจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างตรงนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีดินแดนที่เราสามารถปกปกปกครองด้วยตัวเราเองเนี่ยเราก็จะสามารถออกแบบได้สอดคล้องกับคนในพื้นที่ว่าเออสามจังหวัดจริงๆอ่ะต้องการอะไรยังไงอะค่ะเพราะว่าถ้าคนคิดโมเดลไม่ใช่คนในพื้นที่สามจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้คิดตามตามสิ่งที่สมควรที่จะต้องบริหารจัดการให้มันถูกคนถูกกลุ่มถูกอัตลักษณ์ถูกวัฒนธรรมถูกระเบียบวิถีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นความละเอียดซับซ้อนอะนะคะที่จะออกออกกฎระเบียบให้มันสอดคล้องกับคนในพื้นที่อ่ะอืมซึ่งส่วนตัวก็มองว่าอย่างอย่างชุมชนไทยใหญ่หรือว่าชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มไทยใหญ่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหลักการคิดอะไรอีกแบบเช่นการอาศัยอยู่ในป่ารัฐอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการบุกรุกแต่สำหรับเขาอ่ะมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าต้องการแยกดินแดนอยู่อีกไหมถ้าตอบในฐานะคนรุ่นใหม่เนาะก็อยากอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่มันไม่ใช่แบบแบบเดิมอ่ะซึ่งมันอาจจะเป็นคำตอบเดียวกันกับคนก่อนๆที่อยากแบ่งแยกดินแดนเนาะเพราะมันอาจมันอาจจะ เขาอาจจะใช้ keyword นี้ไปเลย เพราะว่าเขาเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างมากมายหรือเปล่า คือเราไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาเจออะไรมาบ้าง แต่ขณะที่รุ่นเราเนี่ยเราก็ยังเจอนะปัญหาการซ้อมทรมาน ปัญหาการอุ้มหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปัญหาการละเมิดสิทธิ์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วอะ แต่ว่าตั้งแต่รุ่นแต่ก่อนมันเจอมาจนถึงรุ่นเรามันก็ยังมี ซึ่งมันรู้สึกว่าเออ มันก็ดีเหมือนกันเนาะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ภายใต้ไทย แล้วเรามาปกครองกันเอง เราไม่ต้องมีกฎหมายที่มันเป็นกฎหมายพิเศษที่มาจากส่วนกลางโดยไม่เข้าใจเรา เราขอยกเลิก เขาก็ยังคงใช้อย่างเงี้ย เออ มันก็ มันก็ดีกว่าหรือเปล่า ถ้าเราจะแยกกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงประมาณ ห้า ปี ทุกคนที่ใช้ทะเบียนซิมอะค่ะ ใช้ซิมในพื้นที่ สาม จังหวัดจะต้องไปจดทะเบียนด้วยบัตรประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็หลังๆมาในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ จะต้องไปจดทะเบียนสองแชะ ก็คือไปจด เอ่อ ไปจดแบบละเอียดกว่าขอบัตรประชาชนอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ ไม่เข้าใจว่า เอ่อ จริงๆแล้วในตัวบัตรประชาชนมันก็เป็นการรวม รวมข้อมูลทั้งหมดของเราอยู่แล้วอะค่ะ การขอเก็บอัตลักษณ์เพิ่มเนี่ย มันเป็นการรบกวนความ ความเป็นส่วนตัวของเราอะค่ะ เพราะว่าในแง่ของการสื่อสารเราไม่รู้ว่าการที่คุณเก็บอัตลักษณ์จากเราไปเนี่ย คือมันจะมีคนสอดแนมมาฟังในระหว่างเราการสื่อสารอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งเราคิดว่ารัฐจะต้องให้ความเป็นส่วนตัวให้กับประชาชนของเขาด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยจะต้องเป็นคนร้ายไปซะทั้งหมด อยากตั้งคำถามว่ารัฐมีเลนในการมองพื้นที่นี้ยังไง ทำไมจะต้องแบบมาทดลองกับพื้นที่นี้ตลอดมาตั้ง สิบห้า ปีก็ยังคงมีสิ่งใหม่ๆมาทดลองกับในพื้นที่ เรารู้สึกว่ามัน มันไม่แฟร์สำหรับคนในพื้นที่อะค่ะ
ข้อเสนอในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดก็คือ เอ่อ เรื่องเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย ก็อยากจะให้มีการบังคับใช้กฎหมายปกติที่บังคับใช้ทั่วประเทศ แล้วก็ลดการใช้กฎหมายพิเศษนะคะ แล้วก็ใช้หลักการด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ อำนวยความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ อย่างที่บอกมีผู้เสียชีวิต เจ็ดพัน คน เท่ากับว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เจ็ดพัน แล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบโดยอ้อม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเด็ก แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ ญาติของข้าราชการที่ ที่ทำปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความจริงนะคะ ในที่นี้ก็คือการค้นหาความจริงกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุการณ์ที่มี เอ่อ ความเข้าใจของประชาชนที่มีความ เอ่อ ไม่ตรงกันนะคะ อย่างเช่นใครเป็นผู้ละเมิด ใครเป็นผู้ที่ต้องได้รับการเยียวยา เขาจะฟื้นขึ้นมายืนอยู่บนสังคมหรือยืนเป็น รักษาซึ่งอัตลักษณ์ของเขาในฐานะที่เป็นชนกลุ่มน้อยในพื้นที่สามจังหวัดได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธในพื้นที่นั้น หรือว่าความเป็นมุสลิมในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือต้องปฏิรูปโครงสร้างการเมืองการปกครองที่ เอ่อ ยังคงเป็นปัญหาที่ทำให้เกิด บางกลุ่มบางคนเลือกใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาทั้งฝ่ายรัฐแล้วก็ฝ่ายติดอาวุธที่ไม่ใช่รัฐด้วยค่ะ